Toyota Cross คันนี้เข้ามาอัพฝาท้ายเดิมนะครับให้เป็นไฟฟ้าตรงรุ่นเราไปชมการทำงานกันเลยดีกว่าครับ นี่สวิตช์เดิมก่อนนะครับสวิตช์เดิม เดิมๆ Toyota Cross เนี่ยฝาท้ายของเขาเนี่ยจะมาเป็นระบบ manual ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับปิดเองตัวนี้เราเสริมเข้าไปแล้ว เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับ สวิตช์ด้านหน้าครับ สวิตช์ด้านหน้าที่เราเสริมไปใหม่คืออยู่ตรงคอนโซลนะครับกดแช่นะฮะ กดค้างไว้ โอเค แล้วก็รีโมทนะครับ เพิ่มฟังก์ชันรีโมทเข้าไปรีโมทเดิมนะครับ เปิดปิดกับรีโมทก็ได้นะฮะ แล้วก็เซ็นเซอร์เท้านะครับถ้าผมเตะแม่นมันจะขึ้นเลย อันนี้แม่นนะปกตินี่จะไม่ค่อยแม่นหลายครั้งหน่อยกว่ามันจะขึ้น เซ็นเซอร์เท้านะครับ ปิด โอ้แม่นทั้งเปิดทั้งปิดนะครับ โอเคครับการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโช้คไฟฟ้าตรงรุ่น Toyota Cross ครับสนใจติดต่อมาได้ครับผม